ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูปีมวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูปีมวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับก็หลังจากที่ลุ้นหวยกันแล้วนะครับนะหวยออกนี่ข้างบนนี่ก็ 761 นะข้างล่างนี่ก็ 57 นะครับสองตัวล่างนี่ก็ 57 ก็ 7 บน 7 ล่างนะครับออกอย่างนี้ก็เจ้ามือก็จะนะคงจะสบายๆนะครับแต่ก็มาลุ้นมวยกันนะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการช่อง7สีซึ่งจะชกกันในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 นะครับสำหรับผลงานการชี้ตัวเล่นก่อนชกของช่อง 7 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นก็ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับนะก็ถือว่าผลงานนั้นต่ำกว่ามาตรฐานสัปดาห์นี้ผมก็ได้ทำการวิเคราะห์อย่างเต็มที่นะครับนะจะผิดจะถูกจะแบบไหนอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าได้วิเคราะห์อย่างดีที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผลงานกลับมาเสถียรผิดไม่เกิน1นะแต่ละช่องนะครับนะซึ่งก็ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ผลงานช่องอื่นจะดีแบบไหนอย่างไรก็ไม่สำคัญเท่ากับผลงานของช่อง7นะครับนะเพราะว่า ช่อง7นั้น เป็นช่องที่ยอดนิยมสำหรับสมาชิกนะครับนะ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ ชั้นเชิงมวยการชกมุมก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็ ในประเด็นที่เป็นสาระสำคัญนะ ถ้าไม่สำคัญก็จะไม่นำมาลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนแบบไหนสำคัญก็จะ นำมา ร่วมนะนำมาร่วมในการ วิเคราะห์ด้วยนะครับนะนำมาพิจารณาตัดสินใจในเรื่องของข้อมูลด้วยนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาฟังแล้วท่านใดฟังแล้ว มันได้ประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้อัพลงให้ตลอดนะครับในช่วงนี้ มวยที่บุรีรัมย์ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับนะจะกลับมาจัดกันที่กรุงเทพนะครับนะจะจัดกันที่กรุงเทพก็ เวทีลุมพินีบ้างเวทีราชดำเนินบ้างนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะ ได้เข้าไปพากย์กันในเวทีแล้วนะครับนะ บรรดามวยฮูต่างๆก็คงจะได้ไปพากย์มวยกันในเวทีมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะคาดว่าเดือนหน้าน่าจะกลับมาปกติทั้งหมดนะปกติ 100% ในวงการมวยของเรานะครับนะซึ่งผมเองก็อาจจะทำหน้าที่ ในการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยแล้วก็พากย์มวยให้ดีที่สุดสำหรับสมาชิกนะครับก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจที่ให้กันมาตลอดนะครับนะเพื่อที่จะให้ผมสร้างสรรค์ผลงานผ่านทางช่อง YouTube นะครับนะให้ ชี้ตัวเล่นที่มีความเสถียรมั่นคงผิดไม่เกิน1ของแต่ละช่องนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำ40ได้บ้างนะครับนะ40นี่ก็ได้นะครับแล้วก็31นี่ก็ได้หลายช่องอยู่นะครับนะ31นี่ก็หลายช่องอยู่ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจครับนะเพราะว่าทุกครั้งที่ ได้40ผมเองก็จะได้โบนัสพิเศษนะครับนะสำหรับ <coughs> ทีมงาน ก็ดูว่าจะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกับทุกคนด้วยนะครับนะในการที่จะร่วมกันทำงานตรงนี้นะครับ มาว่ากันที่ มวยคู่ที่1นะครับนะของช่อง7สีประจำวันที่21นะครับนะ21เดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งจะถ่ายทอดในเวลา 14:30 น.คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอรุณ กบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยคู่นี้ชกกันพิกัด114 ปอนด์ก็เป็นรายการมวยปูนเสือสำหรับทางด้านของเสือคิมก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวดูว่าจะได้ลอยเล็กน้อยนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยก็ถือว่าครบเครื่องนะก็แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือออกได้ดีหมัดศอกออกตลอดเลยครับนะแล้วก็ลูกถีบนี่ก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจากอาวุธว่องไวนะเหลี่ยมตัวนี่ก็ดูว่าหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนเต็มด้วยส่วนตัวในก็ถือว่าทำได้ดีนะก็ประกบในกดแขนไล่แขนไม่ก็ชกขึ้นคอนี่ก็ถือว่าทำได้เก่งนะทำได้เก่งแต่บางครั้งบางคราวนี่ก็อาจจะไล่แขนช้าไปนิดหนึ่งนะคู่ชกนี่อาจจะชิงขึ้นคอได้ก่อนนะครับนะก็ดูว่าอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของ เหลี่ยมในนะเหลี่ยมในแต่ว่าโดยรวมแล้วนี่ก็ถือว่าสู้ได้ครับนะ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นมวยที่ เก่งพอตัวทีเดียวนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก20 ครั้งนะครับนะไม่ธรรมดานะครับนักกระดูกมวยเวทีเมืองกรุงนั้น20 ครั้งเลยนะครับก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น3 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่3มากที่สุดเลยก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่3ทั้ง2 ครั้งซึ่งเราพออนุมานทรงมวยของทางด้าน เสือคิมกอรุ่งธนเกียรติได้ว่า 1-2 ก็คงจะไม่เอาอะไรมากมายนักนะจะไปเริ่มกันในยกที่3นะครับนะถ้าเกิดว่าเราใจเย็นเล่นช้า มวยรู้ทรงมวยว่ายกที่3เขาถึงจะออกอาวุธนี่ก็จัดได้เปรียบนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรอรุณกบพสุพันธ์นี่ก็ถือว่าเป็นมวยมาเสริมแทน สุดยอดเอราวัณนะครับนะที่วันนั้น โดนแพ้น็อกไปอ่ะที่วันนั้นโดนเพชรสังวานฟันศอกชนะน็อกไปก็ มวยรอบปูนเสือถ้าแพ้น็อกในรอบที่1รอบแรกนี่ก็ตามกติกาครับนะเขาจะต้องถูกอัญเชิญออกจากมวยรอบไปในทันทีนะครับนะซึ่งทางด้านของเพชรอรุณก็เป็นมวยมาเสริมแทน ต้องเข้าใจว่าถ้ามวยมาเสริมแทนแบบนี้มาเสริมเข้ารอบตัวสำรองมาแบบนี้นี่ จะได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของสภาพร่างกายครับเพราะว่า คู่อื่นๆนี่เขาชกกันมาบอบช้ำกันแล้วนะครับนะตัวเองนี่เพิ่งจะเข้ามารอบนี้เลยนะครับ <coughs> ก็ถือว่าสภาพร่างกายนี่จะได้เปรียบนะครับสำหรับทางด้านของเพชรอรุณก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยนเวทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยกรับวุฒิของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกม ก็แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่จัดนะเป็นมวยที่เตะซ้ายหน้าเก่งมากครับนะหมัดศอกนี่ออกตลอดหมัดศอกนี่เหนือกว่าทางด้านของฝ่ายแดงด้วยนะครับนะเป็นถือได้ว่าเป็นมวยสายโหดนะประเภทต่อยหนักฟันศอกลุ้นหล่นหลับน้ำนอกกล้าแลกกล้าดวลกล้าสวนชวนแลกตลอดเกมเลยนะวงในนี่ก็ปล้ำรัดฟัดตีไปเรื่อยนะเพราะถือว่า มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับในติดสมองมวยเดียวหัวจิตใจนี่ 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรอรุณ กบสุพรรณภูเก็ตก็ปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 165 เซนติเมตรก็ใกล้เคียงกันนะครับสูงใกล้เคียงกันจากสุราษฎร์ธานีนะครับในช่วงเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 11 ครั้งได้นะครับเคยชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก 2 ครั้งด้วยเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นมวยท้าดวลชวนแรกอยู่แล้วนะครับนะ สำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้ทางมวยของมวยคู่นี้ก็คงจะเป็นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินครับที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เคยมาชกช่อง 7เอาไว้แล้วนะครับนะก็คงจะ พอมีเขาเรียกว่าพอมีประสบการณ์แล้วส่วนทางด้านฝ่ายแดงก็เคยมาชกแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับนะก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คงจะเดินเข้าหาเดินต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับน้ำน็อกได้ก่อนเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงก็มีประวัติเคยแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุง ใน2ครั้งในยกที่3นะครับนะผมเชื่อว่ายกที่3ในทั้งคู่คงจะดวลเดือดกันนะครับนะคงจะดวลเดือดกันในยกที่3เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผ่านไป2ยกแล้วเราเข้า ในยกที่3นี่ผมดูว่ายกนี้ราคานี้คงจะคู่ขี้สูสีเป็นมากๆพลิกไปพลิกมานี่ใครลุ้นใครเชียร์ในยกนี้น่าจะได้เปรียบเลยนะครับนะแต่ว่าตัวผมนี่พิจารณาในทุกประเด็นโดยละเอียดนะครับนะในประเด็นทุกละเอียดแล้วเห็นว่าทางด้านของเพชรอรุณกับสุพรรณภูเก็ตครับซึ่งเป็นมวยเดินหน้าท้าชน มีหมัดมีศอกลุ้นหล่นลุ้นหลับลุ้นโกงอาการนี่ได้ตลอดนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเสือคิมการเก็บอาวุธของคู่ชกนี่ก็ดูว่าจะไม่เท่าไหร่ด้วยนะว่าเป็นมวยสองเดินด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นลุ้นหมัดลุ้นศอกของทางด้านเพชรอรุณก่อนนะครับนะมีราคาออกนำก่อนแล้วก็เราแต่งตัวได้ก่อนเพราะช่อง7นี่กรรมการตัดสินนี่ก็ไปคนละทิศคนละทางครับนะกับบรรดาเซียนมวยหรือว่าท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางการให้มวยของช่อง7ผมจะต้องให้มวยที่มีโอกาสออกนำก่อนเพื่อให้สมาชิกแต่งตัวได้ก่อนนะครับแพ้ชนะก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะช่อง7ตัดสินเอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับไม่มีท่านผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะก็พิจารณาให้สัดส่วนทางด้านของเพชรอรุณกับพระสุพรรณจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ที่เล่นณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรอรุณกับวัสดุพันธ์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสังวานส.สมานกาแมนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนายกเอทัศลามวยคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับนะก็พิกัด114ปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรสังวานก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่สูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยเดินหน้าท้าชนเข้าในบูสู้ดุดันยัน5ยกแต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะก็ดูว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยวงนอกนี่จะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับนะถ้าจะชนะได้ก็จะต้องชนะวงในในยกท้ายๆนะครับนะเพราะว่า ทางด้านของเพชรสังวานนั้นเป็นมวยที่เดินเข้าหาแล้วก็ไม่มีอาวุธนำนะครับคือเดินดุมๆเข้าไปส่วนทางด้านของคู่ชกนั้นเป็นมวยฝีมือนะออกซ้ายออกขวามีลูกถีบชกจุกจิกนี่ผมรู้ว่าน่าจะเข้าถึงตัวยากในช่วงต้นๆนะครับถ้าชนะได้ก็ต้องใช้ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่คมเข้าไปทำให้คู่ชกหมดแรงก่อนถึงจะ เบียดเอาชนะได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าทางด้านเพชรสังวานก่อนนี่ผมดูว่าจะเสียเปรียบแม้ว่ารูปร่างจะสูงยาวใหญ่กว่าก็ตามนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรสังวาน ส.สมานกำแมนก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมด 11 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 4 ครั้งเป็นการชนะในยกที่ 4 มากที่สุดแล้วก็อาวุธที่ชนะน็อกคู่ชกก็จะเป็นศอกนะครับเป็นศอกที่อันตรายมากๆยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับนักชกคนใดในเวทีเมืองกรุงนะครับก็เชื่อว่าทางด้านของเพชรสังวาน ส.สมานกาแมนจะยืนครบยกในครั้งนี้นะครับในนัดนี้ก็ต้องไปลุ้นกันที่กรรมการเลยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนายกเอท่าศาลาก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในกำยำล่ำสันนาตันเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ ถือว่าทำได้ดีเลยนะเป็นมวยที่ต้องบอกว่า อาวุธมวยนี่ถือว่าจัดจ้านนะเป็นมวยที่หมุนซ้ายหมุนขวาทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาหมัดเย็บวนออกเตะแล้ววนออกลูกถีบนะชกจุกจิกฝีมือแล้วก็เป็นมวยที่ไม่พิงเชือกนะครับนะเป็นมวยที่ปักหลักอยู่กลางเวทีประกบในนี่ชิงขึ้นคอก่อนเหลี่ยมในก็ไม่เป็นรองด้วยนะครับนะก็ถ้าจะพลิกแพ้ก็แพ้ปลายๆดูว่าต้นๆต้องออกนำก่อนด้วยฝีมือมวยสมองมวยไอคิวมวยวงนอกที่เหนือกว่านะครับนะเหนือกว่าชัดเจนนะครับนะในเรื่องของฝีมือมวยนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้พละกำลังนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉลามดำนายกเอทัศดาปัจจุบันก็อายุ 17 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับนะจากจังหวัดนครศรีธรรมราชชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 11 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น 3 ครั้งเป็นการ ชนะน็อกยกที่ 3 ทั้ง 3 ครั้งด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนมวยคู่นี้มีประเด็นที่ต้องพิจารณาว่า เกมการชกนั้นจะเป็นการชกที่ครบยกหรือไม่เนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบในเรื่องรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะครับนะทั้งคู่ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนผมเชื่อว่าน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับเมื่อเรารู้ว่าเราคาดหมายว่า นักมวยจะยืนระยะกันครบ 5 ยกเราก็จะทำอะไรบ้างนะครับนะในระหว่างเดินทางจากยกที่ 1 ไปถึงยกที่ 5 นะครับนะซึ่งสมาชิกเองก็ที่ใช้บริการผมอยู่ก็ผมก็มีคำแนะนำให้ตลอดครับเพราะว่าผมพากมวยแล้วก็จะวิเคราะห์รูปเกมกันยกต่อยกด้วยนะครับนะก็สมาชิกก็จะได้เปรียบแน่นอนว่าควรที่จะเข้าจังหวะไหนออกจังหวะไหนอย่างไรนะครับนะเมื่อนักมวยทั้งคู่ ต้องไปวัดกันที่กรรมการเราก็ต้องเข้ามวยที่ออกนำก่อนนะครับนะเพื่อที่จะแต่งตัวบางทุนกินสองข้างได้ก่อนจะได้ลุ้นกันสบายๆนะครับนะก็ยังพิจารณา สัดส่วนให้ทางด้านของฉลามดำนายกเอทัศลาจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับมีโอกาสที่จะพลิกแพ้ได้นะครับนะส่วนชี้ตัวเล่นก่อนชกณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฉลามดำนายกเอทัศลานะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงกาก้ายูฟ่า SCR แปะมินบุรีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแมกนัมบางกอกอะไรยนต์มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด128 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงกาก้านี่ก็เป็นนักชกเป็นนักมวยไทยพี่น้องกัมพูชานะจากประเทศกัมพูชานะครับก็สมาชิกผมเยอะพอสมควรนะที่ใช้บริการมวยหูแล้วเป็นพี่น้องจากชาวกัมพูชานะครับก็เดี๋ยว จะได้ชมได้เชียร์กาก้ากันนะครับนะเพราะว่าเป็น ซุปเปอร์สตาร์นะซุปเปอร์สตาร์วงการมวยของพี่น้องชาวกัมพูชาเลยนะครับนะก็ถือว่าได้มาสร้างเขาเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะสำหรับทางด้านของกาก้านะครับ สำหรับทางด้านกาก้าก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ผมรู้ว่าเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องเลยนะทั้งรุกทั้งรับนี่ ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้นี่ดูว่าจะเป็นหมดนะครับนะจะ เขาเรียกว่ามีความหลากหลายมากขึ้นนะครับนะยิ่งชกก็ยิ่งเขาเรียกว่าทรงมวยมากขึ้นด้วยนะครับนะอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่จัดจ้านเลยนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจะออกตัว จังหวะนอกจากวุธว่องไวเหลี่ยมตัวกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ผมดูว่าจะดีกว่าทางด้านของคู่ชกเล็กน้อยด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของกาก้าแปะมีนบุรีก็ปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 167 เซนติเมตรนะจากประเทศกัมพูชาชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 40 ครั้งนะเคยชนะนักคู่ชก 4 ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกนั้น 2 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกแมกนัมบางกอกระยอนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้จะสูงยาวได้เปรียบประมาณ5 เซนติเมตรนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่ก็ดูว่าจะครบเครื่องหลากหลายมากมายใช้ได้เลยนะครับนะเมื่อก่อนนี่อาจจะหัวจิตหัวใจไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าช่วงหลังนี่กำลังสดกำลังแรงนะครับนะชกเวทีช่อง7สมัยก่อนนี่ก็ ดูว่าจะทิ้งตัวง่ายนะครับนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่าเสริมใยเหล็ก เต็มร้อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะผลงาน ช่วงนี้กำลังสดกำลังแรงมากๆครับนะชนะรวดมาแล้ว8ไฟต์ติดต่อกันเลยนะครับสำหรับทางด้านของแมกนัมบางกอกอะไรยอนนะครับกำลังได้ใจนะถือว่านักมวยนี่กำลังได้ใจเลยนะครับก็เป็นมวยที่ชกจุกจิกนะชกจุกจิกก็แล้วก็มีลูกเตะก้านคอ ลูกก็เรียกว่ามีจังหวะวินาทีทองถ้าคู่ชกเพลี่ยงพล้ำก็จะตามซ้ำกันเป็นชุดๆกันเลยทีเดียวนะครับนะก็สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของ แมกนัมบางกอกระยนปัจจุบันก็อายุ 23 ปีสูง 170 ก็ดูได้ลอยครับนะได้ลอยสูงกว่าทางด้านของคู่ชกนะครับนะจากจังหวัดอุบลชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 25 ครั้งเคยชนะน็อก คู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น 8 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 3 มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น 4 ครั้งนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังนี่ไม่แพ้น็อกใครเลยครับสำหรับทางด้านของแมกนัม 7-8 ไฟหลังสุดนะครับนะหลังจากที่แพ้น็อกไป1ครั้งแล้วก็ สถิตินี่ถือว่าสวยสดงดงามเป็นอย่างมากนะครับมวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีทางด้านของกาก้านี่ตอนแรกนี่จะได้ชกกับทางด้านของมังกรทองที่แพ้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่ามีการถอนไปแล้วก็ได้มาชกกับทางด้านของแมกนัมที่พิกัด128ก็ถือว่าเป็นพิกัดของกาก้าด้วยนะครับนะเพราะว่ากาก้าจะชกอยู่ประมาณ126ถึง128ส่วนทางด้านของแมกนัมก็จะชกอยู่ประมาณ125ถึง127การเตรียมตัวฟิตซ้อมทางด้านของแมกนัมดีกว่าเนื่องจากว่ารู้ตัวก่อนนะครับนะรู้ตัวก่อนส่วนทางด้านของ กาก้าแพะแมนบุรี เป็นเพื่อนกับผมในเฟซนะครับจะรู้ข้อมูลการเคลื่อนไหวก็เพิ่งจะ เขาเรียกว่าบอกว่าจะได้ชกจะออกช่อง7ก็ประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับนะก็ดูว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่อาจจะเป็นรองเล็กน้อยด้วยนะครับนะ เพราะว่าถอนชกกับทางด้านของมังกรทอง มวยคู่นี้เมื่อพิจารณาแล้วก็ดูว่าคู่ขี้สูสีนะฝ่ายแดงก็น่าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์นะมวยคนจัดส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็กำลังสดกำลังแรงขึ้นมานะครับนะก็ดูว่าคู่ขี้สูสีกันสุดประมาณแต่ผมพิจารณาแล้วก็ยังให้สัดส่วนไปที่ทางด้านของแมกนัมบางกอกไรยนนะครับนะอยู่ที่ 55% ที่จะมีโอกาสชนะในนัดนี้แล้วก็เป็นมวยที่ดูว่าคู่ขี้สูสีพลิกได้นะครับนะพลิกได้ด้วยนะครับนะแต่ว่า ชี้เล่นก่อนชกในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของแมกนัม บางกอกอะไรยนนะครับ คู่ที่4ครับคู่ที่4เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสองคมบางกอกอารยนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรพัฒน์สอนบอยบางนามวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด132ปอนด์สำหรับทางด้านของสองคมบางกอกอารยนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะก็ประเภททรงมวยก็ประเภทฝีมือครบเครื่องครับนะตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโตเก็บการอาวุธของคู่ชกนี่จะเก่งกว่านะครับนะก็เคยชกมวยสากลมาบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็เรียกว่า2แบบนะเป็นนักชก2แบบได้นะครับสำหรับทางด้านของสองคมเพราะฉะนั้นเรื่องหมัดเรื่องศอกนั้นก็ดูว่าจะเหนือกว่าวงนอกนี่ดูว่าเหนือกว่าแน่นอนนะครับนะแต่ขาเจาะยางตะหมัดฟันศอกล้นหล่นหลับนับนอกได้ด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านของคู่ชกนี่รูปร่างสูงยาวใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะสู้กันครบ5ยกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสองคมบางกอกไหลยนต์ก็ปัจจุบันอายุ 26 ปีนะครับนะกลับมาภาคใหม่นี่ก็ชกมวยไปประมาณสัก 30 กว่าครั้งนะหลังจากที่หยุดหายไปชกสากลอาชีพนะครับนะกลับมาภาคใหม่ก็ชกประมาณสัก 30 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีมวยกรุงนั้น2ครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก3ครั้งนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดก็คงจะได้เชียร์กัน ส่วนทางด้านของเพชรพัฒน์สอนบอยบางนาก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวใหญ่กว่าทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบุสู้ดูดันยัน5ยกแต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะแข้งซ้ายแม่นขวาหน้านี่ก็ถือว่าออกใช้ได้เลยหมัดศอกก็ออกตลอดแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ก็ดูว่าจะว่องไว อาวุธมวยไทยก็ดูว่าจะเป็นรองในเรื่องของอาวุธนะครับเนื่องจากว่า ฝีมือมวยวงนอกจะเป็นรองแต่ว่าถ้าปรากฏว่าประกบในนี่ทางด้านของ เพชรวสรจะดีกว่านะครับนะเรื่องลูกหมัดลูกศอกนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองความหนักแรงของอาวุธก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยด้วยแต่ว่าเคยเอาชนะน็อกมาในยกที่3มาแล้วที่ เวทีลุมพินีนะครับนาทีเวทีลุมพินีก็วันนั้นผมอยู่ในเวทีด้วยนะครับนะอยู่ในเวทีด้วยก็ถ้าเกิดว่าสองคมลุกขึ้นมาในทางด้านของเพชรวสรก็จะต้องนอนครับวันนั้นเพราะว่าเดินไม่ได้แล้วนะครับนะข้อเท้ามีปัญหานะครับ นักมวยตัวนักมวยนี่ยืนไม่อยู่ยืนพิงเชือกอยู่นะครับในขณะที่กรรมการนับสองคมนะกรรมการนับสองคมตัวนักมวยเพชรวสรนี่ยืนพิงเชือกนะครับเดินไม่ได้แล้วนะครับนะข้อเท้ามีปัญหานะครับนะถ้าเกิดว่าทางด้านสองคมลุกขึ้นมาได้ก็วันนั้นก็ตัวนักมวยก็บอกเองเลยครับว่าเขาก็คงจะต้องยอมแพ้ด้วยนะครับอาจจะต้องยอมแพ้นะเพราะว่า ยืนไม่อยู่แล้วนะครับนะมวยคู่นี้ทางด้านของเพชรวสรนี่ก็ เคยชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก50 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกนี่ก็4ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่4มากที่สุดนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกครั้งเดียวนะผมเชื่อว่าทางด้านของเพชรวสรนี่ไม่แพ้น็อกนะครับเพราะว่าเคยแพ้น็อกครั้งเดียวจากการชกเวทีเมืองกรุง50 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็คงจะชกกันยัน5ยกนะครับยกเว้นนอกจากว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะอาจจะ มีศอกแตกอะไรประมาณนี้นะครับ มวยคู่นี้ต้นๆนะครับต้นๆก็ต้องไปที่ทางด้านของสองคมบางกอกไลยอนนะเพราะว่า คราวที่แล้วชกกันนี่ก็เตะขาทางด้านของผู้ชกนี่ออกอาการไม่ดีนะครับนะเตะขาต่อยหมัดไป ออกอาการไม่ดีแล้วนะครับก่อนที่จะโดนเข่านะครับโดนเข่าลอยสุดไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต้นๆในทางด้านของสองคมบางกอกไลยอนต้องออกนำก่อนนะครับนะก็พิจารณาแล้วก็ให้สัดส่วนนะครับของทางด้านสองคมบางกอกไลยอนจะ เบียดนะครับนะจะเบียดเอาชนะ ทางด้านของเพชรวัดสอนไปได้ อยู่ที่ 55% นะก็ถือว่ามวยนัดนี้นี่คู่ขี้สูสีกันมากๆเลยนะครับนะพลิกแพ้ชนะกันได้ทุกคู่เลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ท่านจะต้องทำก็คือว่าจะต้องเข้าให้ไวนะเข้ามวยที่มีโอกาสออกนำก่อนนะครับนะมีราคาดีๆก็แต่งตัวบังทุนก่อนแล้วก็ค่อยลุ้นค่อยเชียร์กันอีกรอบหนึ่งหรือว่าลุ้นเชียร์กันใหม่นะครับก็ซื้อขายกันไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่ามวยนี่คู่ขี้สูสีแล้วก็เป็นมวยช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับนะก็คงจะพลิกกันระเนระนาดเหมือนเดิมนะครับนะก็ชี้ตัวเล่นณขณะนี้ยังชอบไปที่ทางด้านของสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่นะครับช่อง7นะครับนะก็อย่าไปยึดติดว่าผมจะต้องให้ชนะทั้ง4คู่นะครับนะก็ถือว่าเป็นข้อมูลมวยทรงมวยที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันได้ง่ายนักนะครับนักมวยชกแบบไหนทรงมวยแบบไหนทรงมาแบบไหนอย่างไรก็จะต้องชกทรงนั้นนะครับนะ จากมวยเดินหน้าท้าชนจะมายืนหลังพิงเชือกอยู่นี่มันก็ไม่ใช่นะครับนะก็อาจจะกลายเป็นชกผิดทรงก็เป็นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นทรงมวยต่างๆที่ผมบอกไป ข้อมูลมวยประวัตินักมวยต่างๆ หัวจิตหัวใจนักมวยก็สามารถดูได้จากการแพ้น็อกหรือไม่นะครับนะนักมวยที่ไม่เคยแพ้น็อกนี่โอกาสที่เขาจะทิ้งตัวนั้นยากครับ เพราะว่าเขาจะต่อสู้เขาจะไม่ยอมให้เสียสถิตินะนักมวยบางคน โดนน็อกโดนหล่นโดนหล่นแต่ว่ายังลุกขึ้นมาสู้ก็มีเยอะนะครับเขาเรียกว่าล้มแล้วลุกนะครับบางนักมวยบางคนล้มแล้วไม่ลุกนะครับ ซึ่งผมเองก็จะบอกกับสมาชิก ในเรื่องของพวกนี้ก่อนที่อาจจะทำการพากย์มวยหรือว่ามวยจะทำการแข่งขันเพื่อให้สมาชิกได้รู้ข้อมูลแล้วก็มีการ ลุ้นเชียร์ด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับนะมวยหูนะครับถ้ายังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็มวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายเสียงเดือนละ 400 บาท สมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 เมื่อเป็นสมาชิกแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจากผมและก็ทีมงานนะครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ